อ้าวขออนุญาตพี่สองคนเป็นวิทยาทานนะ ยินดีช่วยฟรีแหละนะ เหมือนเดิมมันอะจะให้ทำอะไร
อะไรเดี๋ยว
เอาดูหมอ
มันดูมากเลยเนี่ย
อ่ะเอาก่อนเลย
เออ ได้ได้ได้ ลายมือพี่นี่ก็ ทั้งรวยทั้งจนผสมกัน <laughs> เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็ไม่มีมันใช่ไหมมันเงินมันสลับไปสลับมา แต่ก็พอกินพอใช้นะ
เอาไปเลย
เออ ทีนี้ เออ วิธีเสริมให้เงินเข้าเยอะๆ พี่ต้องเอาทรายกับน้ำตาลถวายวัด เดี๋ยวดวงจะขึ้นเลย นะ แล้วก็หาพระพิฆเนศมาแขวนในคอบ้าง มีแขวนบ้างไหม เออ แขวนพระพิฆเนศอีกสักองค์หนึ่งเพิ่ม ช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะ เออ ไปหาเอาเองนะ แล้วเดี๋ยวดวงก็ดี อ้าว ปวดตรงไหน เจ็บตรงไหน
บวมเท้า
เอาผ้าเข้าก่อนก็ได้
เท้า
เอาผ้าเข้าก่อน ผ้าแขวนคอ เอาหันหลังมา อ่ะพี่เอาเดี๋ยวพี่ดูทีเดียวจบเลย
โอเค
อันนี้เพื่อนกันหรือยังไง
แขวน
แฟนกัน โอ้โห แฟนกันก็มาพร้อมกันเลย ทีนี้ เป็นคน ลายมือเป็นคนโมโหร้ายแต่ใจดี เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ไหม ทีนี้ ดวงเราเนี่ย มันต้องไปชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆ หยอดทีละร้อย ทีละร้อย ทีละร้อย อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เขาเรียกกรรมเก่าในอดีตมันติดตัวเรามา มันทำให้เราแบบ
ดี
เหมือน เหมือนสมัยก่อนเราอยู่อย่างยากลำบากอ่ะ พี่เข้าใจไหม ยากลำบาก ดวงเขาเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แต่ตอนนี้จะสบาย อ้าว เดี๋ยวกลับดวงให้เลย อ้าว อธิษฐานนะ ให้รวยๆรวยๆ มา
ได้
เหมือนกัน
อ๋อ
เอารวยๆรวยๆเยอะๆ มา หันหลังมาพี่ผู้ชาย เดี๋ยวผมขอหันหลังมาเลย ปวดตรงไหน พี่ผู้ชายปวดตรงไหน พี่ผู้หญิงปวดตรงไหน ผมขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยได้ไหม
ได้
โอเค ชิดกันเลยนะ ได้รักกันรักกัน
เหยียดขา
เออ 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 โอเค พี่ชาย พี่ผู้ชายเปลี่ยนปวดตรงไหน
หลังบ่า
หลังบ่าเป็นมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
อืม
พี่ผู้หญิงปวดตรงไหน เจ็บ เจ็บตรงไหน
หลังกับเท้าเขาจะบวมทั้งตัวเนี่ย
โอเคงั้นผมอัดพลังแล้วนะ ผมจะขอ
จ้ะ
บารมีสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกนะ ครูบาอาจารย์ทั้งหมดแล้วบุญกรรมฐานผมอัดพลังให้เนาะ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ นี่ไปทำคนละสองร้อย สองร้อยนะพี่ ชำระหนี้สงฆ์คนละสองร้อยอ่ะนะ วัดไหนก็ได้นะ นั่นน่ะ ผมช่วยฟรีอยู่แล้ว ต้องไปทำที่วัดเอาเองนะ เอ้า เนี่ยพี่ผู้หญิงนี่สามดีกว่า ให้ไปทำพี่ผู้หญิงน่ะ ทำสามร้อย ส่วนพี่ผู้ชายสองร้อย เออ วันสองวันสามวันก็ควรรีบทำนะ ถ้าทำได้ไวยิ่งดีเลยนะ อุทิศ มดปลวก พญานาคงูเห่า เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เนี่ยที่สิงอยู่ในตัวน่ะนะ อ้าว เดินเลยพี่ โล่งไหม
เดี๋ยวพี่สาวมา
น่าไม่เป็นไรงูเห่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด พี่ผู้ชายเป็นไงโล่งยัง
เหลือสิบกว่า
อ้าวติดหน่อยนึงมาเคาะให้ อ้าวพี่ตรงไหน
เท้าอะค่ะ
มา
ส้น ใช่
อืมอ่ะตรงนั้นข้างเดียวเหรอ โอเค
มันปวดมาก
นั่นแหละรีบไปทำนั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรผม บอกเล่าให้แล้วว่าพี่จะไปทำบุญให้เขาเนาะ โล่งยังตอนนี้พี่ผู้ชาย
โป่ง
เออ อ่ะพี่เบาไหม
ได้ค่ะ
ลองอ่ะพี่ผู้ชายตอนนี้มันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วศูนย์ถึงร้อย
ประมาณห้าสิบแล้ว
เออดีไปรีบไปทำแล้วพี่ผู้หญิงเป็นไง ร่างกายเป็นไงอ่ะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์มันมันศูนย์ถึงร้อยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
แปดสิบแล้วนะ
จ้ะ
เอออ้าวโชคดีนะพี่นะผมช่วยฟรีทั้งทุกคนละนะ